นี่ยำ เป็นยำลวกนะยำลวกมีข้าวโพดด้วย นะมีไส้กรอก ข้าวโพดนะครับ ไส้กรอก ตรงนะครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ คือ ยำใช้ได้ครับ แต่ชอบส้มตำมากกว่า
ใช่ อันนี้ส้มคั้นสด 100%
อ๋อ
100%เลยนะ
ไม่ใส่อะไรผสมเลย
100% คั้นสดคั้นเอง คั้นเอง 100%
นี่น้ำส้มคั้นเอง
ให้ดู
คั้นเองเลย
คั้นเองคั้นกับมือ
โอ้โห นี่ครับ
100% ค่ะสถานีบางบอน
โหโลโก้น่ารักด้วยอ่ะเป็นรูปแมวเหมียว
ใช่ ข้างแมว
เดี๋ยวชิมชา ขอหลอดด้วยครับอ๋อนี่หลอดอยู่นี่โอ้โห
ที่ร้านใช้ถุงพลาสติกที่ย่อยสลายได้แล้วก็ใช้หลอดแบบนี้ย่อยสลายได้
อ๋อ
รักโลก
รักโลกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รักลูกค้าด้วย
อะไรก่อนนะแกะคนละอัน
โอ้โห ดูนะแม่ค้าบริการดีเหลือเกินเดี๋ยวลองชิมน้ำส้มก่อน โอ้อันนี้น้ำส้มเขาบอกว่าคั้นสด 100% สั่งมากินทุกอย่างอะตรงเนี้ยเพราะว่า มันเป็นย่านที่แบบเป็นอาหารเป็นเหมือนกับศูนย์อาหารและมีทุกอย่างเลย นะ ลองกิน น้ำส้มขนาดใส่น้ำแข็งอ่ะยังหวานเลยอ่ะ อุ้ยน้ำส้มสุดยอดเลยอ่ะ เป็นคนชอบน้ำส้มอยู่แล้วนะครับ ร้อยเต็มร้อยเลยน้ำส้ม อุ้ยมันปกติอะน้ำส้มแบบเนี้ยถ้าหากเราไปใส่กินกับน้ำแข็ง มันจะไม่หวาน นะมันจะออกแบบ หวานแหละแต่หวานแบบ จืดๆเปรี้ยวๆแต่เนี่ยแบบ คือถ้าได้ดูดอ่ะไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลยจริงๆน้ำส้มอร่อยมาก
จริงก็คั้นสดเราคั้นเองเราวิ่งตลาดสี่มุมเมืองเอง
โอ้
วิ่งเองทำเอง
สุดๆเลยเนี่ยมันเหมือนแบบใส่น้ำแข็งแล้วมันไม่น่าจะหวานแบบเนี้ย
ใช่ทำเองคือส้มเราก็เลือกส้มอย่างดีอ่ะแล้วก็มาคั้นแล้วขายถุงละ25 บาท คือกำไรแทบจะไม่เหลือแค่แพ็กเกจจิ้ง
เออมันอร่อยมากเลยเพราะปกติเวลาเขาขายน้ำส้มอ่ะเขาจะ
กินแล้วแสบคอ
ไม่ใส่น้ำแข็งเออเขาจะไม่ใส่น้ำแข็ง
แล้วมันกินแล้วจะแสบคอแต่เนี่ยกินยังไงก็ไม่แสบ
ใช่อร่อยมากนี้โอ้โหให้10 เต็ม 10เลยอ่ะสุดยอดเลย
ค่ะ
โอ้โห
ลอง
แม่ค้าสวยด้วยขายเยอะๆโอ้ คือ มาเนี่ย ถ้าไม่หิว ไม่อยากกินอะไร มาลองสั่งน้ำส้มคั้นกินดูสักแก้วพออย่างนี้เลยจริงๆ เอาดิอันนี้กล้าท้าเลยนะน้ำส้มคั้นอร่อยจริง นะเอาเดี๋ยว ก่อนที่มันจะยาวไกลไปกว่านี้ เฮ้ยเพิ่งสังเกตเห็นข้างหลังมีห้องละหมาดด้วย นะนี่คือร้านมุสลิมแท้100%ฮาลาลแท้ไม่มีคำว่าวางยา นะ โอ้โหโอ้ยแบบ สุดๆเลยครับมื้อนี้นะครับจริงๆความตั้งใจผมวันนี้คือผมจะมากิน หม่าล่าไอ้บังมันนะ เอาจริงๆเลยเพราะว่ารับปากมานานแล้วแต่มาเนี่ยโอ้โหมีของกินเยอะมากโดยเฉพาะส้มตำ ส้มตำอร่อยมากส้มตำ ผมเป็นคนไม่ชอบกินส้มตำนะเพื่อนๆได้รู้อยู่นะแต่ว่าถ้าบอกว่าส้มตำเจ้าไหนอร่อยคือถูกปากแต่มันอาจจะไม่ ถูกปากเพื่อนๆหรือคนอื่นแต่สำหรับผมเนี่ย ก็กินได้เลยนะ คือ อย่าหาว่าอวย คือทุกคนก็รู้นะผมเป็นคนไม่กินส้มตำเป็นคนไม่ให้ว่าไม่กินอ่ะกินแต่ไม่ค่อยชอบ แต่นี้ถือว่า อร่อยเลย เคยกินส้มตำของมุสลิมครั้งนู้นนานแล้วนะที่หนองจอก แต่กับสันว่าอร่อยแล้วนะ เนี่ย สุดๆเลยผมบอกกันเลย น่าจะอร่อยตรงปลาร้าครับ เดี๋ยวลองดูยำอีกทีนึง นี่นะหมูยอยำ ยำกินใช้ได้ครับ ไม่ได้หวือหวา ทั่วไปอยู่ ชอบส้มตำ จะเอาส้มตำมาลองกินกันกับ ยำ เป็น ตำยำยำตำ อร่อยอีกแบบ มีความสุขครับ คือได้กินของอร่อยอะ บรรยากาศใช้ได้ครับ ที่สำคัญคือ ถูกปากด้วย ถูกปากจริงๆ จริงๆผมไม่ใช่สายรีวิวอาหารนะแต่ผม ทำอาหารได้ เคยมีร้านอาหารนะครับแล้วก็ พอจะเข้าใจรสชาติอยู่ ข้าวโพดอร่อยมาก เอางี้ก็ได้ครับใครอยู่ในละแวกอ่อนนุชในละแวกพัฒนาการในละแวกย่านแถวเนี้ย มาลองดูครับตรงนี้ คือมาที่เดียวได้หลายอย่างเลยแล้วที่สำคัญคือ อยากให้มาลองกินส้มตำยำแล้วก็ กะเพรา นะส่วนหม่าล่านี่ไม่ต้องพูดถึงมันเด็ดอยู่แล้ว ทุกคนมาต้องแวะซื้อหม่าล่าดิเอาไปซื้อกับหม่าล่ากลับบ้านก็ได้มากินในนี้ก่อน ลองดูครับ นะ แล้วก็เปิดวาร์ปเลยเปิดพิกัดใหม่สำหรับ พี่น้องมุสลิมนะที่เป็นอยากต้องการกินทานอาหารอิสลาม ที่นี่ครับ รับประกันเลย เอาละครับก่อนที่มันจะยาวไกลไปกว่านี้นะตอนนี้เต็มโต๊ะผมไปหมดแล้วผมบอกเลยว่าผมกินไม่หมดหรอกนะแต่ผมก็จะกินให้มันได้ทุกอย่างครับเพื่อที่จะมาลิ้มลองรสชาติที่บอกเลยว่า เป็นการมารีวิวอาหารครั้งแรกในรอบปีเลยเพราะว่าเริ่มปีใหม่มานี่เป็นร้านแรกเลยทีเดียวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับยังไงหลายคนที่ขอกันเข้ามาบอกให้ผมไปถ่ายนู่นถ่ายนี่มาให้ดูกันวันนี้จัดทีเดียวเลยหลายอย่างเลยพูดไปน้ำลายแตก พูดไปน้ำลายแตกอยากกินกะเพรา อยากกินหม่าล่าอยากกินปัง อยากกินยำอยากกินไปหมดเลยตอนเนี้ยแต่ บอกไม่ถูกแต่ส้มตำหมดไปแล้วเพราะส้มตำมาก่อน ส้มตำอร่อยครับถือว่า สุดๆเลยใช้ได้ใช้ได้ครับโดยเฉพาะปลาร้านะ กินแล้ว ละมุนละมุนโอเคไม่สนใจโทรศัพท์ก่อนตอนนี้ต้องมาสนใจอาหาร ล้างท้อง มาลองกะเพรา ตามมา นี่ครับกะเพราถาด เป็น น่าจะเป็นไก่เป็นกุ้งเป็นหมึกไส้กรอกจริงๆเขาจะมีเนื้อด้วยนะแต่อันนี้สำหรับคนไม่ทานเนื้อ นะ เดี๋ยวลองดูครับ นี่นะ ปลาหมึกนี่อย่างเด้งอ่ะดูดิ โอ้โห เนี่ย กะเพราก็ต้องกินไข่ นี่ มือเดียวไม่ถนัดนะแต่ก็ ลองดูครับไข่นี่ออกมาเป็นแบบ เยิ้มๆเลยนะ เนี่ยคนชอบกะเพราเนี่ยจะชอบแบบนี้เลย ไข่เยิ้มๆ กะเพรา กะเพราเนี่ยบอกเลยมาต้องสั่งไม่สั่งคือพลาด มี ความแซ่บนะ ต้องกินไข่ ขออนุญาตตัดไข่ก่อนนะ
เฮ้ยวันนี้นะ
ถ้าได้ยินเสียงนะครับไอ้บังเลยนะมาจับได้เลย ถ้าได้ยินเสียงนะไอ้บังร้านหมาล่าเลยนะ นี่ครับไข่ครับไข่ อร่อยมากถ้าได้ยินอะไรครับมาจับได้ไอ้บังนะไอ้บังร้านหม่าล่าผมซี้เป้าเลยนะ ยำนะ คืออย่างหนึ่งเลยยำจะยังไงนะวัตถุดิบถ้าดีนี่คือสุดยอดเลยนะดูนะ ดูนะ ไส้กรอกก็ใช้หนังกรอบด้วยนะดูเนี่ย ปลาหมึกเด้งเลย แต่ใจกะเพรา โอ้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นขนมปังโบราณครับ
คือจะเป็นทรงแบบนี้เลย
จะเป็นทรงแบบนี้เป็นก้อนๆข้างในก็จะเป็น
ข้างในเป็นไส้อะไรครับ
มาล่าได้แล้วนะคะ
จะมีเนยนม มีช็อกโกแลตมีสตรอเบอรี่
อ๋อ
มีส้ม
แต่
ปกติก็จะมีสังขยาแต่วันนี้พอดีสังขยาทางร้านหมด
แสดงว่าขายดีสังขยา
สังขยาของเรามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นทำสดอ่ะ
อ๋อแสดงว่าขายดีสุด
ทำสดแล้วพอดี อ่า
มาไม่ทันมาช้าผมผิดเองโอ้โห
ไม่เป็นไรครับ
ดูครับนี่คือขนมปังโบราณเขาจะเป็นแบบก้อนกลมๆแบบนี้ นะเราเอาไป ย่างใช่ไหมเอาไปจี่ไฟ
ย่างใช่ครับทั้งนอกทั้งใน
โอ้โห
ทาเนยทั้งนอกทั้งในมันจะหอมเราย่างด้วยเตาถ่านไง
โอ้ ผมเคยเห็นอยู่เดี๋ยวลองชิมดูครับนะ
ได้ครับ
นี่หม่าล่ามาแล้วโอ้โห นี่ครับหม่าล่าครับชามนี้ครับ ตอนนี้นะของเต็มโต๊ะไปหมดเลย ผมบอกเลยว่า ตอนนี้ของเต็มโต๊ะไปหมดแล้ว อะไรเป็นอะไรไม่รู้นะ แต่บอกเลยว่า บอกเลยว่าตอนนี้ เลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไรเยอะหมดนะ บอกเลยว่า มาที่เดียวเนี่ย ครบเลย
กะเพราเนื้อ
เขาบอกว่า อันนี้กะเพราสำหรับคนไม่กินเนื้อคือ มีไก่มีกุ้งมีหมึกมีไส้กรอก
มีไก่มีกุ้ง แต่อร่อยใช่ไหม
สุดๆเลย
แล้วถ้าเจอเนื้อสับอร่อยกว่านี้
เออ
มัน
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้า
เวลาทำกินอ่ะเขาไม่ได้ใช้ตะหลิวนะ
อ๋อเหรอเขาใช้อะไรอะ
เขาไม่ได้ใช้ตะหลิวเขาใช้อะไรอ่ะเหมือน
ตะวักเหรอ
ตะวักอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเชฟอ่ะเชฟเขาจะใช้ตะวักเขาไม่ใช้ตะหลิวมันจะทำให้รสชาติอาหารมันเสียหายได้ไง
เออเออ เออ เออ
แล้วไฟแรงมากมันใช้อ่ะ
เหรอ
อร่อยอร่อยร้านผมทำอร่อย
เนี่ยจัดว่าเป็นกะเพราที่ติดอันดับ top สำหรับในชีวิตที่กินกะเพราเลย
ก็
เฮ้ยไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยนี่เรื่องจริงใครมาลองกินเลย
ลูกค้า ลูกค้ามาเอาตีว่า50คนที่ร้านถึงว่า 50คนนะ
เออ อ่า
กะเพราเนื้อ30
คือกะเพรานี้แน่นอนเลย
กะเพรามาอันดับต้นๆกะเพราเนื้อ30
โอ้โห
แต่ก็รองมาก็หมาล่าหมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ส้มตำเขาก็เด็ดนะส้มตำ
ส้มตำอร่อยผมกินหมดเลยปกติผมไม่กินส้มตำ
อร่อย ส้มตำเขาอร่อยอยู่
นี่ผมกินหมดเลยแสดงว่าอร่อย